ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะก็เรา ให้ลูกสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะก็เรามาอยู่ กันใน map Dropper กัน Dropper กันอีกแล้วนะก็เขาได้ทำงานอัปเดตด่านใหม่นั่นก็คือ ด่านนี้เองนะคือเลเวลเลเวลที่สามนะ part ก่อนก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยใครใครยังไม่ดูสามารถไปดูได้นะผมอยากเล่นสองด่านนี้เลยนะ ก็ได้นาทีน้อยมากเราไปดูด่านที่สามกันนะฮะว่าจะยากขนาดไหนนะเราไปดูกันเลย ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ก็ง่ายพอสมควรอยู่โอเค นะครับแล้วเราก็ เดี๋ยวมาตรงนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เออ ก็มีความชั่วหน่อยแต่ว่าตรงนี้มันอาจจะยากแล้วนะครับ เอ่อก็ ก็แบบนี้เขาอัปเดต Mister Egg มามาด้วยนะแต่ว่าผมไม่เก็บ Mister Egg ก่อนนะ ขอโทษขอโทษที่ยังไม่เก็บนะ โอเคเฮ้ยอะไรข้างล่างอ่ะเฮ้ย อืมลาวาจัม เฮ้ยข้างล่างน่าสนใจนะเพราะว่ามันเป็นลาวาจัมมาดูข้างล่างสิโอ้โห มีเส้นเล็กๆด้วยนะผมก็งงหมด ข้างล่างมีลาวาจัมด้วยนะผม โอเคโอ้โหทางมันจะยาวขนาดไหนมีการเลี้ยวแบบมาทางนี้คือแบบว่าเพื่อ อ๋อมัน มันก็จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วไหนอัน อันนี้เราห้ามลงลาวาปะ น่าจะจำไม่ผิด โอเคนะเราเราต้องลงตรงนั้นนะอ่ะได้ ถูกง่ายปะ โอเคอ๋ออ๋อ โอ้ขอโทษที่เลยครับ เอ้ยโอ้ยผ่านโอ้ยผ่าน คือมันมีเลเซอร์ใหญ่ๆคือไอ้ด่านนี้มันอาจจะยากอ่ะ เอ้ยแป๊บเดียวคือแบบว่ามันไวมากเลยนะ คือคือผมอ่านไม่ถึงแค่กี่นาทีเองนะ สองนาทีก็มันไว ไวมากเลยอะ ไม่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 เร็วแล้วมันมี Mister Egg อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเก็บ Mister Egg ก่อนนะครับ วิธีเก็บ Mister Egg เป็นยังไงนะครับก็ อืมก็มันคล้ายประมาณนี้ใช่ไหม แล้วเขาอัปเดต obby มาด้วยนะเนี่ยมีรถสองอยู่นะตรงนี้เป็น obby นะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นก็ได้นะเราไปเก็บ Mister Egg ก่อน นี่ไงไอเขียวไอสีเขียวเขียวตรงนั้นเป็น Mister Egg นะ เดี๋ยวนะ ผมอ่านผมอ่านไม่ออกอ่ะแป๊บนึงนะ ขอเข้าไปใกล้ๆก่อนนะอ่านไม่ออกไกลๆอ่ะ อะไรอ่ะ เขาบอกว่าอะไร This is a Mister Egg โอ้ Mister Egg Mister Egg Mister Egg เพื่อ Mister Egg เดี๋ยวนะเก็บ Mister Egg อ๋ออุ้ยเราได้ achievement ด้วยโอ้ อุ้ยได้โอ้ได้ผลน่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกอ่ะด่านนี้ใช่เปล่า ด่านแรกมันอยู่ในด่านแรกเหรอ เพราะว่าน่าจะอยู่ในด่านด่านด่านที่สามอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะต่อไปกันเลยนะ โอเคนะเราก็มาถึงด่านที่สามไปที่ร้อยแล้วนะครับก็ ก็ในด่านที่สามมีหรือเปล่านะหรือว่ามันอาจหรือว่าผมเดินเลยไปแล้วอะ เออเรามาดูในด่านที่สามก่อนนะครับนะฮะ เอ้ย โอ้ล่วงแมปเลย ยังไม่ทันไปดูตรงนั้นเลย แป๊บนึงนะขอขอให้นี้มาโหลดก่อน มีไหมเอ้าไม่มี เขาบอกว่ามันอยู่ตรงนี้นะเนี่ยมันอยู่ตรงกำแพงตรงนี้แต่ว่ามันไม่มีอ่ะแล้วก็เข้าเอาออกไปแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะหรือว่าผมโดดกระโดดไปหรือว่าผมโดดไปผิดทาง เดี๋ยวนะขอกลับไปที่เดิมก่อนเอ้ย ขอโทษครับ ทำไมอ่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอกลับไปที่เดิมก่อนนะ ยุบเอ้ยกลับไปที่เดิมก่อน โอ้ยกลับไปที่เดิมสิ what the เออ เนี่ยโอเคเอาต้องขึ้นไปไม่ได้ เอาอย่าบอกว่าต้องออกเกมเข้าใหม่เดี๋ยวนะ โอเคนั้นนั้นเราออกเกมไปที่ร้อยเลยนะ แล้วแล้วเราจะเอา achievement ที่สองยังไงเนี่ยคือมันมีทั้งหมด สองอันใช่ไหมใช่มันมีทั้งหมดสองอัน แล้ว Mister Egg แล้ว Mister Egg ที่สองอยู่ไหนอะไม่อยู่ไม่อยู่ด่านที่สองแล้วผมไปด่านที่สาม ไม่รู้สิเดี๋ยวผมขอ skip ไปกันเลยนะไป นะครับ โอเคนะเราก็มาถึงปลากล้วยที่สองที่ร้อยเลยนะก็ ก็ปรากฏมันอยู่ตรงนี้จริงหรือเปล่านะเราไปดูเราไปดู Mister Egg ก่อนนะ เอ้ยนี่ไงข้างหลังเขียวเขียว โดยเขาบอกว่ามันเดินทะลุได้ใช่ไหมนี่ไงมันเดินทะลุได้จริงๆนะ แล้วเราเก็บเลย เดวแล้วเราก็กลับมาที่เดิม แต่ว่าผมขอกลับบ้านก่อนนะ โอเคครับเฮ้ยเราลืมเล่น obby ไปนะครับเราเราต้องเล่น obby ด้วยนะ ผมจะเล่น obby ให้คนดู ให้คนดูดูนะ นี่ นี่แล้วก็เช็ค แล้วก็ save นี่ นี่วิธีเล่น แบบนี้นะออก ขอโทษครับ เอิมนี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อย่างนี้นะ อันนี้เราสามารถกระโดดได้ไอที่หายแล้วนะ เพราะว่าเขาอัปเดตใหม่ นี่ ดู โอ้โหโคตรเทพ ดู easy no true โอเคก็ก็ obby มันสั้นมากเลยนะ แต่ว่า drop แต่ว่า dropper มันก็ยาวไปไหนไม่รู้นะ โอเคนะ ก็ก็สำหรับในคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม แล้ว ไม่ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไปเลยครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันนะครับ บาย